สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีลูกค้าทางช่องทาง YouTube และ Facebook ทุกท่านนะคะ วันนี้ทางเพจร้านชาญชัยแทรกเตอร์ของเรานะคะ มารีวิวนะคะอ่าการจะส่งแทรกเตอร์คันนี้เลยนะคะ กับแทรกเตอร์คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที คันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ครบมือเลยนะคะ สามชิ้นเลยนะคะ ดันดินหน้านะคะ ผานพวนนะคะ แล้วก็โรตารี่ใหม่ของค่ายนาซานะคะ ตัวนี้นะคะ จบไปที่นะคะอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะคะ หนองฉางอุทัยธานีนะคะ รอรับได้เลยนะคะ น่าจะถึงประมาณเที่ยงเที่ยงของวันนี้นะคะ คันนี้นะคะ อุปกรณ์ครบมือเลยนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ อุปกรณ์ครบมือสามชิ้นเลยนะคะ พร้อมลงงานได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ดันดินหน้าผ่านพวนแล้วก็โรตารี่นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจแทรกเตอร์มือสองโทรสอบถามได้เลยนะคะ โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ เบญจวรรณนะคะ หรือว่าจะทางหน้าเพจ Facebook ของเราได้เลยนะคะ เพจชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ ร้านเรานะคะตั้งอยู่ที่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มาดูสินค้านะคะ มาสอบถามก่อนได้เลยนะคะ มาทดลองขับก่อนได้นะคะ คันนี้นะคะกับ คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที นะคะอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจมาอุดหนุนสินค้าที่ร้านของเรานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ